ตรีผลา ราชาแห่งการปรับสมดุลธาตุและล้างพิษ ผู้ที่ชื่นชอบในการดูแลสุขภาพด้วยแนวทางธรรมชาติ คงไม่มีใครไม่รู้จักตรีผลา สมุนไพรที่รวมเอาผลไม้ 3 ชนิด ได้แก่มะขามป้อม สมอไทย และสมอพิเภก มาหมักรวมกัน ตรีผลาเป็นสมุนไพรที่การแพทย์อายุรเวชยกย่องให้เป็นสมุนไพรที่โดดเด่นในด้านการปรับสมดุลธาตุสามารถบำรุงและฟื้นฟูร่างกายองค์รวมทุกระบบให้แข็งแรง และทำงานประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ มีสรรพคุณด้านการล้างพิษ และขับขยะตกค้างในลำไส้ได้ดี หากทานเป็นประจำ จะทำให้ลำไส้สะอาดขึ้น เมือกมันในลำไส้ลดน้อยลง ส่งผลให้จุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้สามารถอาศัยและขยายจำนวนประชากรได้มากขึ้น เป็นผลดีต่อระบบภูมิคุ้มกัน จึงมีส่วนช่วยในการแก้ไขอาการที่เกิดขึ้นจากภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอ เช่น ภูมิแพ้ทางเดินหายใจได้ดีค่ะ สนับสนุนโดยโพชง เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรและพฤกษาชาติ